สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชะนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของการแต่งตัวค่ะ พี่แชทจะมาบอกว่าเราจะสามารถแต่งตัวให้ดูเรียบดูหรูดูแพงแต่ประหยัดงบนะคะ เพราะว่าเราเป็นชะนีเราต้องคิดนิดนึงตอนเราจะใช้ตังค์ทีนี้มี5เคล็ดลับนำมาฝากกันนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เคล็ดลับอันแรกเลยนะคะ ข้อแรกของเราเนี่ยก็คือเราจะต้องรู้สไตล์ของตัวเองก่อนค่ะ คือพอรู้สไตล์ของตัวเองแล้วเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างแบบง่ายขึ้นเยอะมาก อย่างฉันเนี่ยฉันก็จะเป็นแนวที่แบบ เรียบๆไปเน้นอ c เซสซอรี่ทีหลังอะไรเงี้ยแนวที่เป็นแบบลูกไม้ฟุ้งฟิ้งเยอะๆระบายหลายๆชั้น อันนี้ฉันก็จะรู้ตัวเลยว่าไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แนว คือไม่ใช่ว่ามันไม่สวยไม่น่ารักแต่ใส่แล้วมันไม่เข้ากับบุคลิกหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นลองดูว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรเหมาะกับแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ แนะนำให้ทำเป็น mood board ขึ้นมาเลยนะคะ ก็ไปหาภาพจาก Pinterest ก็ได้แบบเฮ้ยการแต่งตัวสไตล์แบบที่เราชอบแบบนี้ 1 2 3 4 หามาประมาณสัก 20 ภาพอะค่ะ เราก็จะเริ่ม get idea แล้วว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบแต่งตัวแบบไหนสไตล์ไหน แล้วลองมโนว่าเฮ้ยถ้าเราแต่งตัวแบบนี้เข้าไหมสวยไหมแปะออกมาให้เป็น mood board นะคะ แล้วก็เก็บไว้แบบใกล้ๆตัว เก็บไว้หน้าตู้เสื้อผ้า แปะไว้หน้าตู้เสื้อผ้าก็ได้นะคะ เวลาที่เราหยิบเราแต่งตัวในแต่ละวันน่ะ มันก็จะง่ายขึ้นเยอะมาก และที่สำคัญมันทำให้เราจำกัดแบบที่เราจะซื้อได้ดีมากเลยค่ะ คือแบบถ้าไม่จำกัดแบบอะค่ะทุกคนก็จะได้อะไรแบบนี้มาเต็มตู้อะไรที่แบบไม่ได้ใส่แล้วเดี๋ยวก็ต้องโละอยู่ดี ซึ่งนี่คือผลงานฉันเอง <laughs> บริจาคสิคะรออะไร สีข้อ2นะคะจะเป็นเรื่องของสีค่ะ สีที่ใช้เนี่ยอยากให้เป็นพวกสีที่เป็นแบบสีเรียบๆตัวเดียวแบบสีเดียวอย่างเช่นตัวนี้ที่ฉันใส่อยู่อะไรเงี้ยจะเป็นสีที่ออกแนวแบบ earth tone หรือจะเป็นสีเดียวก็ได้นะคะ ถ้าจะให้ใช้บ่อยๆคือขาวดำเทาน้ำเงินสำหรับแชทนะ แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนและอาจจะชอบเสื้อสีแดงเสื้อโทนสีเขียวอะไรเงี้ยถ้าเบื่อก็ หมุนได้สลับได้เลยเต็มที่แต่ทางเราไม่แนะนำให้ใช้สีที่แบบ สีนีออนอย่างเงี้ย ที่เป็นสีที่แบบไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยไหมอะแล้วพอเราใส่สีชมพูแป่นตัวนั้นไปแล้ว แล้วพอเราจะไปหยิบมาใส่อีกแล้วเราก็จะรู้สึกว่าบ้าแกตรงนี้ฉันใส่ไปแล้วไม่เอาอะเสื้อซ้ำอย่างเงี้ย คือลองดูว่าตัวเองอะ ใส่สีอะไรแล้วสวยใส่อะไรแล้วดูแบบดูขับผิวดูผ่องจังเลยอย่างของแชทเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นจะใส่เสื้อสีขาวบ่อยมากสีขาวมีเต็มตู้เลยเราก็จะซื้อแต่สีขาวสีขาวสีขาวแม้ว่าเราจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนสกปรกมากก็ตาม คืออย่างพอเป็นสีเรียบๆแล้วอะค่ะ มันทำให้เรา mix and match ได้ง่ายมาก แล้วถ้าเราเบื่อเราสามารถไปเล่นกับพวก accessory ทีหลังได้ไงคะ มันแบบมันไม่ต้องทิ้งทั้งตัวไง มันเอามาแบบใส่นู่นเติมนี่เอามาแต่งทีหลังได้แบบได้หลายลุค create ได้แบบเก๋ๆมากกว่านะจ๊ะ ข้อ 3 นะคะที่อยากให้ระวังคือพวกลายปริ้นต่างๆค่ะ คือไม่ได้ว่านะถ้าจะซื้อพวกลายปริ้นแต่อยากให้หลีกเลี่ยงพวกลายปริ้นที่มันเป็นแฟชั่นแบบจ๋าๆค่ะที่แบบหูยช่วงนี้คนใส่เยอะมากอะไรเงี้ยเอาเป็นแบบนึกออกปะมันมีช่วงหนึ่งที่ฮิตแบบลายกาแล็กซี่ ลายแบบลายสายรุ้งลาย pop candy อะไรก็แล้วแต่ แล้วทุกแบรนด์ก็ทำออกมา ทุกคนก็เดินใส่แบบนั้น แล้วเราก็เวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เห็นว่าอ้าวลายนั้นเอาไปแล้วอ้าวแล้วที่มันอยู่ในตู้ไม่ได้ใส่ มันก็จะเปลืองไงคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติสติสติในการซื้อลายไหนที่เห็นว่าแบบเฮ้ยแฟชั่นมากใจเย็นๆเก็บนางมาไว้ก่อนอย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งวิ่งไปแบบครอบครอง แต่ถ้าเป็นพวกแบบลายปริ้นที่มันแบบคลาสสิกลายคลาสสิกทั้งหลายแหล่ เช่นลายทาง ลายชิโรริหรือเป็นพวกลูกไม้ อันนี้ที่มันเป็นพวกแบบคลาสสิก timeless วนกลับมาตลอดตลอดซื้อได้นะคะ ไม่ว่ากันแล้วแต่ว่าแบบใครชอบอะไรแบบไหนลายสก๊อตอะไรเงี้ย ก็คลาสสิกอยู่ เอามาเก็บไว้ในตู้ได้เผื่อเบื่อเผื่ออะไร เราจะได้แบบ mix and match ได้ถูกที่ถูกทางนะคะอ๋ออีกลายหนึ่งคือลายแบบลายปริ้นลายสัตว์ทั้งหลายแหล่ ลายเสือลายม้าลาย ลายแบบอะไรพวกเนี้ยค่ะ คือถ้าคิดภาพแบบคือจริงๆคนที่ใส่แล้วแซ่บมากก็มีนะคะ ซึ่งฉันก็ชอบมาก แต่เอาจริงๆส่วนตัว ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบ แซ่บได้ขนาดนั้นอะก็เลยไม่ค่อยกล้าใส่ เพราะฉะนั้นก่อนซื้อดูความแซ่บดูความแบบดูความมั่นใจของตัวเองก่อนว่าซื้อมาแล้วกล้าใส่จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าซื้อมาแล้วกล้าใส่จริงใส่แล้วสวย ซื้อเลย คุ้ม ชอบเหมือนกัน <laughs> เรื่องที่ 4 ที่อยากเน้นก็คือเรื่องของ cutting ทั้งหลายแค่ไม่ได้หมายความว่าแบบจะต้องซื้อแบรนด์เนมซื้อเสื้อผ้าแบบราคาสูงๆเท่านั้น แต่จะบอกว่าให้ดู cutting ดีๆ ดีกว่า เพราะว่าการที่แบบเสื้อผ้า cutting ไม่ดี มันก็ทำให้แบบทุกอย่างไม่ดีไปด้วยอะค่ะทุกคนนึกออกไหมแต่ถ้าแบบ cutting ดีถึงแม้จะซื้อตัวนั้นมาแค่300-500ก็ดูแพงได้เป็นแบบหลักพันได้ แล้วก็ที่สำคัญชุดอยากให้พอดีค่ะ ไม่ว่าจะซื้อชุดมาแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรก็ตาม เอาไปแก้ให้มันพอดีให้หมด คืออย่างของแชทอะมีปัญหาเหมือนกันว่าแบบเอวไซส์ S สะโพกไซส์ L อย่างเงี้ย คือแบบ มันไม่มีความ balance กัน เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเราก็ต้องซื้อให้มันแบบใส่สะโพกได้ก่อน เอวเดี๋ยวค่อยไปเก็บเข้าทีหลัง นึกออกไหมคะ มันคือความแบบพอดี พอเราแก้มาแล้วมันก็จะดูพอดีกับเราประหนึ่งแบบหุยชุดนี้เกิดมาเพื่อฉัน อะไรที่แบบ สมมติซื้อชุดนี้มาใหญ่ไปไหล่ใหญ่ก็เอาไปแก้แบบให้ป้าแก้ให้แบบไหล่ตกให้ขึ้นมาแขนยาวไปให้พอดี การมีป้าแก้ชุดที่รู้ใจและไว้ใจได้คือลาภอันประเสริฐนะคะทุกคนหาป้าคนนั้นให้เจอฉันมีแล้วฉันก็จะไม่บอกหรอกเดี๋ยวพวกเธอมา แย่งป้า <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำค่ะก็คือพวกชุดที่มันมาเป็นแบบเป็นชุดเข้าเซ็ตเป็นเซตเซตอะนึกออกปะที่แบบเสื้อตัวหนึ่งกระโปรงตัวหนึ่งเป็นเข้าชุดกันแต่ว่าแยกชิ้นพวกนั้นนะคะซื้อไปเลยคุ้มมากเพราะว่ามันเอาไปแบบ mix and match จัดการได้อีกหลายชุด create ออกมาได้อีกแบบเป็น10 10 ลุคอะไรเงี้ยค่ะอย่างตัวนี้ที่ของแชทที่ซื้อมาเนี่ยนะคะก็คือเป็นกระโปรงสอบสีขาวเนาะธรรมดาธรรมดาแล้วก็เป็นเสื้อเปิดไหล่สีขาวเหมือนกันทีนี้ความดีก็คือนางสองตัวเนี่ยเป็นเนื้อผ้าเดียวกันพอนางเป็นเนื้อผ้าเดียวกันเวลาใส่อะค่ะมันก็เลยดูเป็นแบบเป็นชุดเดรสเป็นชุดที่แบบเฮ้ยเข้ากันแต่เมื่อไหร่ที่จับน้องนางสองน้องนางนี้แยกเอาไป mix and match กับอย่างอื่นนางก็ดูดีนางก็เป็นแบบได้อีกหลายลุคเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอะไรที่มาเป็นเซ็ตเซ็ตสีเรียบๆซื้อไปเลยคุ้มก็หมดแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับในการเลือกซื้อชุดแต่งตัวให้ดูแพงแบบ on a budget แบบประหยัดงบสุดๆเลยค่ะทีนี้เรื่องประหยัดงบของแชทเนี่ยนะคะแชทอยากให้มองอย่างนี้ว่าอะไรที่เราซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่ นั่นคือแพงมากแล้วแม้ว่าจะซื้อมาในราคาแค่100เดียวนึกออกไหมซื้อมา100เดียวไม่ได้ใส่คือการโยนเงิน100บาททิ้งแต่ถ้าชุดนั้นซื้อมาในราคา 1,000 แต่ใส่ได้แบบเยอะโอ้โหใส่ไปแบบ20ครั้ง30ครั้งก็ยังไม่เบื่อยังใส่ได้เรื่อยๆหารออกมาแล้วใส่ตกครั้งหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ30บาทคุ้มกว่าปะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะอยากให้ลองเวทดูว่าแบบช่วงราคา range ไหนที่เหมาะกับเรานะคะลองหาอะไรที่แบบเหมาะกับตัวเองอย่างที่ชัดบอกไปว่า ซื้อมาแล้วใส่ยังไงก็คุ้มนะคะทุกคนแต่ว่าก็ on a budget เนาะซึ่งวิธีนี้แหละเป็นวิธีที่แบบเอาไว้เตือนสติเวลาที่แชทจะบ้าช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าไอ้นู้นก็น่ารักไอ้นี่ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากได้ให้หมดแต่ลืมดูว่าแบบเข้ากับตัวเองหรือเปล่าก็จะใช้เทคนิคเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะเอามานั่งเตือนสติตัวเองว่าหยุดเดี๋ยวนี้แกห้ามซื้ออะไรแบบนี้โอเคทุกคนแชทฝากไว้เท่านี้นะคะใครที่มาใหม่อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยช่องแชทจะลงวิดีโอบ่อยมากแล้วก็มีเรื่องแบบสารพัดสารเพเอามาแชร์กันแต่รับรองว่ามีประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอนนะคะใครที่มาใหม่ต้อนรับเข้าบ้านแชทแชร์นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย